ตอนคลับการแข่งขันของเหล่าเจ้าตัวน้อย
เอ๊ะ
โอ้
และในวันนี้ขอต้อนรับสมาชิกของคลับการแข่งขันของเหล่าเจ้าตัวน้อยครับผม
หนูต้องขอบคุณตอนที่หันให้พวกเราวิ่งเร็วนะคะ
ทางนี้ก็เช่นกันขอรับวันนั้นสนุกมากๆเลยขอรับ
โอ้โห วันนี้มากันพร้อมหน้าเลยมีอะไรกันเหรอขอรับ
คือท่านโอจารุมารุครับวันนี้พวกเรามีเรื่องจะมาขอร้องท่านขอรับ
แล้วมีเรื่องอะไรจะมาขอร้องเราอ่ะ
ค่ะเรื่องที่เราจะขอร้องก็คือภายในพวกเราพวกเราอยากรู้ว่าใครเร็วที่สุดดังนั้นก็เลยอยากจะมาจัดแข่งขันกันก็เลยอยากจะให้ท่านโอจารุมารุเป็นกรรมการจัดแข่งให้พวกเรานะคะ รบกวนด้วยนะคะ
เอออย่างนั้นเหรอ
คลับการแข่งขันของเราเจ้าตัวน้อยที่เร็วที่สุดจะเป็นใครกันนะ
แล้วจะเป็นใครกันนะ
ใช้โอกาสนี้เลยแล้วกันนะขอรับ
ฉันค่อนข้างจะมั่นใจในความเร็วของตัวเองเหมือนกันนะ
ริกี้เอซังเหรอขอรับ
ดูนี่ดูนี่ นี่ นี่ไงย่อย่อ ไงสุดยอดเลยใช่ไหม
โอ้ไม่เลวเลยนะขอรับ
ทางเราก็จะไม่แพ้เหมือนกันนะ
เอ๊ะว่าแต่ว่าเสียงนี้มันคุ้นๆนะขอรับ
เหมือนได้ยินเสียงของโนมิกับโทมิอยู่เลยอ่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ทำไมได้ยินแต่เสียงแล้วเจ้าตัวอยู่ไหนกันเนาะ
แล้วก็มองไม่เห็นเนาะ
ตรงนี้ครับท่านท่านโอจารุมารุครับ
สวัสดีค่ะท่านโอจารุมารุท่านเรนโบ
อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะขอรับ
ถ้าเป็นพวกเราล่ะกันนะ
สามารถกระโดดได้สูงเป็นสามร้อยเท่าของส่วนสูง
เลยทีเดียวค่ะ
อะไรนะโดดได้สูงเป็นสามเท่าของส่วนสูงเลยเหรอขอรับ
เป็นสามร้อยเท่าเลยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็สุดยอดไปเลยนะขอรับนายท่าน
ถ้าเกิดนะโนมิโตมิเขาสูงเท่าท่านโอจารุมารุล่ะก็ อาจจะกระโดดได้สูงเท่ากับหอคอยแสงจันทร์นั่นแหละก็ได้นะก็คงจะสูงสูงจะเลยหอคอยนั้นเลยก็เป็นได้
โอ้จะโดดได้สูงกว่าหอคอยนั่นอีกเหรอก็ดีเหมือนกันนะถ้าโดดได้แบบนั้น
ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยนะเนี่ยพี่น้องโนมิโทมิ
โอ้ยตายเคล่าก็ว่าไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่รู้ว่าขาที่ใช้กระโดดแล้วนำไปวิ่งจะเป็นยังไง
แต่คิดว่าต้องเร็วแน่นอนค่ะ
ก็ไม่รู้สินะเคล่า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 
แล้วก็เป็นหนึ่งในคลับ
โอ้โหคลับการแข่งขันของเจ้าตัวน้อยอย่างนั้นเหรอ
ขอรับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราขอเปิดม่านคลับการแข่งขันของเหล่าเจ้าตัวน้อยในตอนนี้เลยก็แล้วกันเนาะ
จริงเหรอครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านโอจารุมารุ
งั้นเราก็เตรียมเริ่มการแข่งขันกันได้เลย
ตรงนี้เลยเหรอครับ
อย่างนั้นแหละ
เป็นไปได้เหรอคะท่านโอจารุมารุ
ไม่ได้หรอกเหรอ
ก็เพราะเรามีอาคุงที่เดินได้แต่บนน้ำนะคะเนอะอาคุง
อ๋อใช่ครับถ้าไม่ใช่บนน้ำเราก็วิ่งไม่ได้นะครับ
อ๋อเหรองั้นจะทำยังไงดีอะ
ผมคิดออกแล้วขอรับ ถ้าเป็นสถานที่แห่งนี้แล้วแล้วก็ถึงจะเป็นอาคุงก็สามารถวิ่งได้อย่างสบายสบายเลยละขอรับ
โอ้โหแบบนี้ก็ใช้ได้เลยเนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราก็วิ่งไม่ได้สิท่านโอจารุมารุ
ยังไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอ
ด้วยความร้อนกับแสงแดดของวันนี้ถ้าให้พวกเรามาวิ่งบนพื้นแบบนี้เห็นทีจะไม่ไหวค่ะ
จริงๆด้วยค่ะด้วยความร้อนขนาดนี้ดิฉันกับน้ำไม่พีคงแห้งกรอบแน่นอน
อ๋อเหรองั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกสิ
แบบนี้ก็ลำบากแย่เลยนะขอรับ
ถึงจะเป็นถนนยางมะตอยพวกเรากลับตัวน้อยนั้นก็ยังมีคนที่ไม่สามารถเดินได้อยู่ดีละค่ะ
ถึงจะเดินได้ก็คงจะลำบากนั่นดูเลยนะคะ
เนอะเนอะ
โอ้โหแล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
กระผมว่ายังมีอีกที่หนึ่งนะขอรับ ที่ตรงนี้นะขอรับไม่ใช่ทั้งถนนยางมะตอยหรือซีเมนต์แล้วก็มีน้ำที่สามารถให้ทุกคนวิ่งได้และจัดการแข่งขันได้อย่างแน่นอนละขอรับ
โอ้ คราวนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะเนาะ
ที่นี่ทั้งเย็นและชุ่มชื่นดีจริงๆเลยค่ะ
เหมาะจริงๆเลยล่ะค่ะนายท่าน
แต่ถ้าวิ่งตรงนี้เราก็จะไม่สามารถแข่งความเร็วได้สินะครับ
ใช่ใช่
เออเนาะ
และก็มาถึงสนามการแข่งขันแห่งนี้ที่ไม่ใช่ทั้งถนนยางมะตอยหรือซีเมนต์แล้วก็ยังมีน้ำที่สามารถให้ทุกคนวิ่งแข่งขันได้อีกนะขอรับ
แบบนี้ก็ดีเลยล่ะ
และก็มาถึงการแข่งขันรอบแรกขอรับหมายเลขหนึ่งนักกีฬาเคล่า
โอ้ย นี่
มาถึงนักกีฬาหมายเลขสองอาโอซูมิมิสุขอรับ
มิมี
และทางหมายเลขสามกบน้อยจอมพลัง
อบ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 
และนักกีฬาท่านต่อไปนักกีฬานาเมพี และคู่สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดโนมิ และนักกีฬาโทมิ และคนเดียวที่วิ่งในน้ำอาซึชิคุงขอรับ
พร้อม
โอ้โห
และเมื่อนักกีฬาทุกท่านเข้าประจำที่แล้วก็รอสัญญาณเริ่มได้เลยขอรับ
โอ้โห เอาล่ะไปได้
โอ้โหตอนนี้ทุกท่านได้ออกจากจุดสตาร์ทแล้วขอรับและผู้ที่ออกนำเป็นเซียนช่วงสตาร์ทก็เป็นเคล่าขอรับมดน้อยเคล่านั่นเองละขอรับใช้ความเร็วของขาทั้งสี่ทำให้ออกนำไปก่อนนะขอรับ
โอ้โหสมแล้วที่เป็นมดน้อยเคล่า
โอ้และที่ตามมาติดๆก็เป็นกบน้อยริกิเอขอรับใช้การกระโดดนำไปแล้วขอรับ
ไม่เลวเลยนะกบน้อย
แล้วที่ตามมาติดๆเขามุ่งพุ่งมาจากทางน้ำเขาก็คืออาคุงนั่นเองขอรับ
พอเป็นทางน้ำแล้วก็ทำได้ดีทีเดียวเลยเนาะอาคุง
และมาดูทางด้านสองคนนี้ก็พยายามคลานมาอย่างไม่ลดละเลยละขอรับ
ทั้งคู่ก็พยายามได้ดีจริงๆเลยเนาะเดนโบแล้วไหนโนบิกับโทมิล่ะ
ผมก็หาอยู่เหมือนกันแล้วขอรับ นั่นไงขอรับ
ว้าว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 
ขอโทษครับนักกีฬาโนมิโทมิต้องกระโดดไปข้างหน้านะขอรับ
อับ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 อะแมลง
โอ้ตอนนี้นักกีฬาริกิเอะเสียสมาธิไปแล้วล่ะขอรับจึงเป็นโอกาสที่ดีของมดน้อยเคล่าแล้วล่ะขอรับมันเริ่มสนุกขึ้นมาอีกแล้วล่ะขอรับน่าตื่นเต้นเป็นที่สุดเลยขอรับ
อับ
เคล่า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 
เดี๋ยวก่อนขอรับเดี๋ยวก่อนตอนนี้มดน้อยเคล่าได้ทั้งวิ่งไปด้วยขุดหลุมไปด้วยแล้วล่ะขอรับ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะกุ้งมันจะไหลไปผิดทางแล้วล่ะขอรับ
โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อยเราเริ่มเมื่อยแล้วนะเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลยเออ
นาแม่พี่จังตรงนี้เย็นจริงๆนะ
เหรอไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวก่อนขอรับตอนนี้ยังอยู่ในการแข่งขันอยู่เลยนะขอรับอ้าวทางกบน้อยนี่เก๋ก็ตามแมลงไปไหนซะแล้วล่ะขอรับโอ้กลับสู่สนามด้วยขอรับนักกีฬาทุกท่านได้ยินไหมกลับมาเดี๋ยวนี้ทุกท่านครับกลับมากลับมา
ช่างเป็นการแข่งที่สนุกจริงๆเลยล่ะเนอะวันนี้
กลับมาสู่สนามเดี๋ยวนี้นะขอรับ